เย้ เรากำลังจะไปไหนครับ
Tazawa โกะ
นี่คือชินคันเซ็นที่เรากำลังจะขึ้นไปใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ไวมาก
โอเค
นี่แค่13เอง
ใช่
5B
อันนี้เป็นขา13เราต้องไปขา14
อุ่นมากอะเนี่ย ข้างนอกคือ
โอเค
ห้องน้ำซ้าย
ห้องน้ำซ้ายขวา ห้องน้ำซ้ายขวาอยู่หลังโอเค
เออ
เราเบอร์อะไร
เอา15อยู่ปลาย
15อยู่ท้ายโอเค
ข้างหน้าเลย ที่เธอจองเขาจะต้อง
ใช่ใช่ใช่
เขาหันเก้าอี้หากันได้ด้วย
ใช่
15B
โอเคถึงแล้ว
นี่คือห้องน้ำหน้าเลย
ถึงแล้
แต่มันแค่ครึ่งชั่วโมง
ว ถึงแล้วเราได้นั่ง 15 EB โอเค เดี๋ยวเจอกัน ปุ๊บ ชื่อ ต้องกด
แช่น้ำร้อนด้วยเหรอ งง
อยู่ Tazawa โกะเรียบร้อย
แปลไหม เธอจะแปลไหม
ไม่
โอเค
โอเค เราได้บัตร timetable เผอิญว่าถ้ารอบที่เป็น bus tour รอบเกาะจะมีอีกทีตอน 10:45 ตอนนี้ประมาณ8 โมง 8 โมงกว่าแล้วมันรอนานเขาเลยแนะนำให้ไปขึ้นบัสแบบปกติแล้วเดี๋ยวเราจะไปลง Tazawa โกะ ฮันแทนตอน 8:57 แล้วระหว่างนั้นก็ถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวรอบัสที่เป็นทัวร์รอบเกาะอีกทีตอน 10:57 2 ชั่วโมงถ่ายรูปตรงนั้นดีกว่าอยู่ที่สถานี ก็คิดว่า เดี๋ยวคง รอนั่งเรื่อยๆมันไม่มีอะไรไม่มีตั๋วเที่ยวพาสอ่ะ มันเป็นแบบจ่ายตาม ticket ที่รับเงินแบบเนี้ยมันจะเป็น cash only เท่านั้น IC ใช้ไม่ได้ บัตรอะไรใช้ไม่ได้เป็น cash only เท่านั้น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร อ๋อเราเข้าไปทางนู้นอ๋อเดี๋ยวเขาเลี้ยวกลับมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาตรงไปเราไม่แน่ใจ
เขากลับเหรอ เลี้ยวซ้าย
แล้วดูที่รอดิ bus waiting room อย่างน่ารักเลยอ่ะ
โอ้ยแต่เย็น <laughs> เย็นเนาะแต่ไม่เย็นเท่ากับอก
อันนี้เรามาถ่ายเลยตรงนี้นะ2 ชั่วโมง
เรารอรถไง เราไม่ได้รอรถเหรอ
เดี๋ยวเราใช่เขาบอกให้มารอถ่ายให้มาถ่ายรูปที่นี่แล้วรอรถเดือ
เราจะต้องได้รูปเก๋ๆนะพ่อวันนี้แต่ว่าน้องไม่ได้ใส่
นี่ไงทางลง
คอนแทคอะ
เดี๋ยวลงไปทางลงก่อน2 ชั่วโมงโอ้ยสวยอยู่ ลงไปทางลงก่อนมะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราลองดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไร
หิมะตกด้วยว่ะ
ใช่หิมะตกด้วย
ว่ามีชุดมีวัวเขาสวย
สวย ใช่ แต่ดูท่าทางลื่นน่าดูเลยว่ะ
อ๋อ ใช่
เรียบร้อย ตอนแรกนึกว่าเป็นหิมะลื่น ไม่ มันคือหิมะฟู ก็โอเคนะหิมะฟูอย่างเงี้ยเดินง่ายไม่ลื่น
โอ้โห มันหมอกอะวันเนี้ย
ไม่สวย
แล้วไงอะแล้วแค่เนี้ย แต่คือ
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ่ายแม่น้ำตรงนี้ไปก่อน2 ชั่วโมง
ลง
ไม่รู้อ่ะ
เรามาสับกับฟังก่อน
ก็คือถ่ายรูปเรียบร้อย เรามีกล้อง GoPro แล้วมีไม้เซลฟี่ มีทุกอย่างเลยตอนนี้ เจอที่ปั๊มอีกแล้ว มือปั๊ม
มันจะติดอยู่ไหมเนี่ย
มือปั๊ม มือปั๊ม
เลอะไหมเนี่ย มีสองอัน
เออ มีสองอันหนึ่งบนหนึ่งล่างแล้วกัน
อันไหนคือด้านหัว นี่เหรอ
ใช่มั้ง
หมึกจางจาง
มือจาง เคคืน
ได้แค่เนี้ย
จางอยู่ดี โอเค
อีกอันหนึ่ง ไหนหัวไหนหาง กลับด้าน
กลับด้าน
มันคืออะไรรถเหรอ รถเต่าเหรอ คือรถเต่าเหรอ
<laughs> โอเค มือปั๊ม มือปั๊ม มือปั๊มสมัครเล่น วันนี้ ไอ้ทริปนี้จะได้กี่ปั๊ม
ตอนนั้นซาโอะมันมีต้องหลายจุดแล้วก็ไม่ได้ทุกจุด
<laughs> ก็คือ
ก็ถังขยะมีไหมเนี่ย
รอตอนนี้ประมาณ 9 โมง 9 โมง 47 นาที ต้องรอรถบัสที่มันเป็นทัวร์วนรอบเกาะตอน 10 โมง 57 รอประมาณชั่วโมง 10 นาที ซึ่งตอนแรกที่มาถึงตรงนี้มันต้องรอ 2 ชั่วโมง แต่เหมือนเราถ่ายรูปตรงนี้ไปประมาณใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง ตอนนี้ก็เหลือเวลารออีก
เอาจริงๆ เอ๊ะ
ชั่วโมงหนึ่ง เพิ่งได้ขึ้นรถ บัส ที่วนรอบเกาะ สถานีต่อไปน่าจะประมาณ 11 โมง 15 นั่งยาวๆไป พอ 11 โมง 15 ปุ๊บเหมือนเขาจะ จอดให้ถ่ายรูป 20 นาที แล้วก็ขึ้นรถไปสถานที่ต่อไป เหมือนจะได้2จุด 2 จุดไฮไลท์อ่ะ จุดละ 20 นาที และหลังจากนั้นค่อยวนกลับไปที่สถานีทาวาซาโกะ station ถ่ายอะไรก็ได้ไม่ซีเรียส หมายว่าเหมือนแต่ละที่อ่ะเขาจะมีจุดไฮไลท์ให้ถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ2จุดจุดละ20นาทีก็คือจุดเมื่อกี้ที่เป็นรูปปั้นสีทองทอง กับจุดนี้ที่เป็นเสาแดงเหรอเขาเรียก แล้วก็ รอนานๆไป กำลังจะขึ้นรถบัสต่อแหละ อยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่รู้ชื่อเลยอ่ะอันนี้เหรอ
สถานีเหรอมีสถานีแวะมากินร้านอาหารแถวสถานี Tazawa
แต่น่ารัก
ชื่อร้านเหรอเดี๋ยวดูใน Google Map อะ ชื่อร้าน มิชิโนคุ
เนี่ย
เป็นร้านแบบร้าน
ไม่ใช่
ราเมงอ่ะเน้นราเมงของทอดนู่นนี่นั่น
เออทำไมเราไม่เห็นข้าวหน้าไก่อ่ะหรือมันอยู่ในนี้แต่เราไม่รู้ภาษาอะ
เป็นไปได้นะ
หาไม่เจอ
สั่งข้าวหน้าหมูไข่ไปคนหนึ่งแล้วก็สั่ง
ข้าวหน้าหมูทอดอีกแล้วเหรอ
ข้าวหน้าหมูทอดแล้วสั่งอะไรนะลาโซบะโซบะสเปะอันหนึ่งเดี๋ยวรอมา คนสั่งข้าวหน้าหมูด้ง
อ้าวสรุปว่าสั่งถูกเหรอ
เอาไก่เหรอ ไก่หรือหมู
หมูแต่ว่า
ก็เถอะ
ก็ใกล้เคียงใช่ไหม
ใช่อ่ะร้านชี
กดผิด
โอเค เมื่อกี้มีคนสแตมป์ได้อันนี้คืออะไรอ่ะผู้หญิงเหรอ ไปสแตมป์
ไม่รู้
อยู่ใน
Police
bus ticket ตรงนั้น
Tourist Information
เป็นเทรน
Police คืออะไรก็ไม่
ปะเพิ่งกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวกำลังจะ กลับโมริโอกะ ชินคันเซ็นมา 11 โมงเอ้ย 13:11 นาที Let's go โมริโอกะ Castle yeah ไม่รู้ว่าอันนี้คือปรับปรุงหรือเปล่า โมริโอกะ Castle ใช่ไหม
อ้าวพ่อปรับปรุงเหรอ
ปรับปรุงจริงเหรอ
มันมีประตูเข้าคือตึกเยียแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้
แต่ปิดปรับปรุงนั้นเข้าทางไหน
ปิดปรับปรุงโอเค
เข้าไหนได้อ่ะ
ไม่ได้ปรับปรุงไม่นั้นอ้อม
จริงเหรอเขาเขียนเหรอ
แล้วก็ปิดปรับปรุงในแมวไม่เขียนแต่ไม่งั้นจะเดินตรงไปข้างหน้าไหมว่ามันทางเข้าได้ไหมลองไหม น้ำแข็งเลยอ่ะ นั่นก็คือปิดปรับปรุงเนาะ แต่จริงๆมันเข้าทางอื่นได้
ก็จะไปหาอีกฝั่งนึงใช่ไหม
ลองดู นี่ไง นี่ไง
ปรับปรุง
อ๋อ ปรับปรุงแค่ส่วนหนึ่งมั้ง ลองดูว่าอ้อมไปได้ไหม อ่านไม่ออก
อันนี้คือปราสาทเนี่ยใช่ไหม่
ใช โอเคเหมื
ผมใส่แว่นแล้วคือแบบนึกว่ามันมืดแล้วเนี่ย
อนศาลเจ้า
จริงๆก็คือ
ศาลเจ้าจะเข้าได้ แต่ตรงนั้นไม่รู้ว่าปกติเขาให้เข้าหรือไม่ให้เข้า โอเค
ทำไมฝนตกเหรอ
อ๋อ เหมือนจะเข้าได้อยู่แล้ว แค่ตรงนั้นเขาไม่ให้เข้าเฉยๆ เราก็เลยเดินผ่านไม่ได้
ไม่มีแบบ มันมีแต่ cloudy จริงๆอะ
อืม ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่อ่ะ อารมณ์มันแบบ
เมื่ออื่น cloudy
หนาวหนาวหน่อย ลมพัดมาเย็นๆ
feel like -1
ก็คือมือชา นี่ได้ถุงร้อนช่วยนะ ถ้าไม่ได้ถุงร้อนช่วยก็แบบ มือก็จะเย็นเลยอ่ะ นี่เรากำลังจะเดินไปฮาเลยนะ
ฮาจิมังกุเขาเรียกว่าฮาจิมังกุ
ฮาจิมังกุโมริโอกะ
ฮาจิมังกุ
เราถึงแล้วศาลเจ้าโมริโอกะฮาจิมังกุ ฟาดามชึบนี่ไปเลย อยู่ข้างในนะครับศาลเจ้า โอ้จริงๆเลย
สวยจังเลย ยันดูแบบ ก็น่ารักทั้งๆที่มันไม่ได้มีสีสันนะแต่มันก็ดูดีเย็นเย็น
อืม
ไม่ได้ปิดใช่ไหม
ไม่ได้ปิดหรอก
อืม รู้ไปตรงนู้นสิ
อืม
อินาริ อินาริอินา อ๋อสุนัขจิ้งจอกมีอินาริอ่ะ ข้างในมีสุนัขจิ้งจอกอีกแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อสุนัขจิ้งจอก อืม น้ำเต้าอ่ะ อ๋อ
มีน้ำเต้าอ่ะ
มีภาษา
โทษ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  สาเก
อ๋อจีนเหรอ
ถังสาเก ให้เทพเจ้า
เรื่องอย่างรายละเอียด
อ๋อสวยมากเพราะพระอาทิตย์กำลังมา
เออแบบนึง ก็คือความพีคของมันคือเขามีจุดที่ตั้งมือถือเพื่อให้เราถ่ายแบบทรงพอดีเป๊ะเลยอะ อันหนึ่ง ถ้าคุณมาแถบชานเมือง
อันหนึ่งมาจากไหนเนี่ย
แล้วถ้าคุณงงกับป้ายรถเมล์ว่าเราเคยขึ้นอะไร
ทำไมต้องทำเสียงงั้นล่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่คือตัวอย่างอย่างเดียวตรงเนี้ยมันจะมีอันนี้อยู่ที่โมริโอกะเรากำลังจะไปรถเมล์ที่เป็น224แล้วเรางงว่า224คืออะไรนั้นให้เรามาดูตรงนี้ เขาเขียนอยู่ว่าเนี่ย409 423 219 224มันมาเวลาไม่ตรงกัน
ข้างหน้าเป็นนาฬิกาข้างหลังเป็นนาที
ข้างหน้าเป็นนาฬิกา นาทีอย่างตอนนี้เราเวลา 11:09 น.เราจะไป224ในตาม Google Map เมื่อกี้เพราะฉะนั้น 11:09 น.ได้ 11:03 น.หมายความว่ามันเป็น209เราไม่ขึ้นเราจะรอ 11:17 เพื่อรอ224ถูกไหมครับผู้เชี่ยวชาญ
ถูกค่ะถูกค่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก็รู้อ้าวอีออนอยู่นี่
เดี๋ยวก็รู้โอเค รอดูว่าถูกไหมเป้าหมายเราจะไปอะไรนะ
ยูนิโคล
อีออนมอลอะไรสักอย่างกับยูนิโคแถวโมริโอกะซึ่งต้องนั้นรถเมล์ไปประมาณ10 กว่านาทีรอดู ได้ขึ้นรถแล้วซึ่ง late ไปประมาณ3 นาทีได้ขึ้นตอน 11:20 แล้วถึงแล้วนี่คือยูนิโคล
อย่างไกลอะ
อย่างไปโอ้โห
นั่นกลับ
อีออนอยู่นู่นเลยเหรอ
สรุปอีก โอ้ยมองไม่เห็นเลย อืม อันนี้ขนมอะไรน่าสนใจ อุ้ยมองไม่เห็น
บอสคาเฟ่
เออร้อยหนึ่งจริงๆด้วยลองสุ่มดูไหม
เหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตลองดูก็ได้ นี่เหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ
ไปหาซอสมาเธอบอก
ไม่ซีเรียสเออน่าสนใจ
โอ้ยขนมปังน่ากินไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยถ้ามีอย่างนี้อยู่ที่ไทยนะ อุ้ยนี่หนมอะไรอะ
อ้าว มิว
ฮะ
เข้ามาในห้างแล้วถอดแว่นดำ
ถึง ทำไมมันไม่หายเลยอะแล้วดำแบบดำปี
เอาเอาใส่แว่นสายตาที่เปลี่ยนเลนเป็นเลนสีดำแล้วประเด็นคืออยู่ที่เนี่ยออกข้างนอกปุ๊บแม่งเปลี่ยนเลนสีดำปั๊บอะแล้วก็จะคลายตัวนานมากก็เลยเหมือนใส่แว่นดำ
อุ้ยอยากได้ขนมปังมากเลยนะกินหน่อย
อาเซ ทาโกะลองไหมล่ะทาโกะที่นี่แต่ต้องเอาไปเวฟนะ ของเพียบ อารมณ์แบบเหมือนเขาเรียกว่าบิ๊กซีเหรอเหมือนบิ๊กซีเหมือนท็อปบ้านเราเลยอะ
อันนี้โซนอาหารจีน
มันก็คือซุปเปอร์อะซุปเปอร์แบบหนึ่งเลยอะ
น่ากินไปหมดเลยอ่ะดูดิ
อารมณ์มันคือซุปเปอร์เหมือนซุปเปอร์ท็อปอะแหละบ้านเราอะ ก็มีโซนอาหารสด
ไม่เอา
มีโซนอาหารกล่องอย่าง น่าสนใจอยู่นะ
โอ้ยถ้าอยู่แถวนี้ด้วย
ใช่ถ้าอยู่แถวเนี้ยเดินซุปเปอร์หาอะไรกินง่ายกว่า
ตกใจ
เออนี่ไงน้องเป็ดน้ำห่านหรืออะไร something
ตอนนู้นเหรอ
นี่ไง
น้องอุ้ย อ้าวน้องมาด้วยเหรอ ไม่เห็น
เธอโยนผ้าให้มันดิ
สวยเนาะ วีดวีดวูดวูดวีด ทำไมเหรอ
มันเหมือนเป็น แผนที่ของไอ้รอบเนี้ยว่าแต่ละจุดอะมันมีไฮไลท์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีห้องน้ำที่
เดี๋ยวเป็นถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้คือเมื่อกี้ ถ่ายยัง